ฟังอาจารย์พิภพพูดถึงการเมืองภาคพลเมืองประเภทที่ มีการเรียกร้องมีการประท้วงมีการเผชิญหน้า
ครับ
แล้วที่ฟังมาทั้งหมดในมุมเนี้ย
ครับ ครับ
ขอการเมืองภาคพลเมืองในแบบนี้ก่อนเห็นอย่างไรครับ
ครับ การเคลื่อนไหวอย่างปี 49 แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงทุกวันนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
รวมถึงก่อนหน้านั้นด้วยเนี่ยผมเห็นมันเป็นเพียง อาการของความป่วยไข้ ซึ่งมันลึกลงไปในสังคมของเรา
ของใคร อาการของการป่วยไข้ของใคร
ของสังคมไทยซึ่งต้องการการเยียวยาที่ลึกกว่านี้มากมาย
อืม
สำหรับผมว่าโครงสร้างที่เราจัดมาตั้งแต่รัชกาลที่5เนี่ยมันไม่เคยเปลี่ยนอย่างจริงจังเลย
ครับ อืม
นะฮะแล้วตอนนี้มันล้าสมัยครับมันไม่ทันแล้วครับ ไอ้การฉ้อราษฎร์บังหลวงนี่มันลงไปถึงประชาชนข้างล่างครับ
อืม
อำเภอที่ห่างไกลในต่างจังหวัดในอำเภอก็เขียนโครงการขึ้นมา อ้างโครงการที่ประชาชนทำในหมู่บ้านเขียนเป็นแสนลงไปถึงหมู่บ้านเป็นหมื่นอะไรเงี้ย
มันทุจริตกันทุกระดับถ้าพูดอย่างง่ายๆครับ
ครับทุกระดับครับ ไม่เท่านั้นครับคือชนชั้นนำทั้งหมดของเรายังคิดตามฝรั่งตลอด
อืม
คิดถึงเรื่องเศรษฐกิจสังคมการเมืองคิดแบบฝรั่งตลอด
อืม
เราไม่มีความรู้ในรากเหง้าของเราเอง
ครับ
และอันนี้ความรู้สึกด้อยกว่าฝรั่งตอนนี้กำลังกระจายไปทั่ว ประชาชนทั่วไปธรรมดาสามัญหมดทุกคนรู้สึกตัวเองดีไม่พอหมด
ครับ
อยู่บ้านนอกก็อยากเป็นกรุงเทพเป็นกรุงเทพก็อยากเป็นนิวยอร์กอยากเป็นลอนดอนผมว่านี่เป็นรากของเราที่เราแก้ไม่ได้และไม่แก้มาเลยฮะ
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่า ไม่ว่าภาค พลเมืองนะฮะ หรือว่าภาครัฐ หรือภาคธุรกิจ ปัญหาตอนนี้ผมว่าปัญหาใหญ่เนี่ยอยู่ตรงที่ ไม่มีใครที่เชื่อในหลักของเอาธรรมะเป็นฐาน
อืม
ไม่เชื่อในกฎธรรมชาติตามหลักของพุทธศาสนาเลยผมว่าอันนี้เป็นรากของปัญหาในแง่ของผม
อืม ขณะนี้มองว่าอย่างไรการเมืองภาคพลเมืองที่ผ่านมามีคุณธรรมทำด้วยธรรมะ หรือมันเกินเลยไป
ผมว่าเกินเลยฮะ
ขณะนี้เกินเลยไปช่วยยกตัวอย่างได้ไหมครับ
เกินเลยครับ คำพูดที่ออกมาจากทั้งฝ่ายเหลืองฝ่ายแดงเนี่ยล้วนแต่ปลุกความเกลียด
อืม
ปลุกความโกรธไม่ให้ความเป็นธรรมกับคนที่เราไม่เห็นด้วย
อืม อืม
ใครไม่เห็นด้วยกับเราเป็นศัตรูหมด ผมไม่เชื่อผมมีเพื่อนอย่างพี่เปียกอยู่ในสีเหลืองผมมีเพื่อนอย่างจรัญ
อืม
ดิษฐาพิชัยอยู่ในสีแดงเป็นคนดีครับแต่เขาเชื่อต่างออกไปเขาเชื่อต่างกันเท่านั้นเองผมไม่เชื่อคนเหล่านี้ขายตัว
อืม
แล้วผมว่าเราต้องให้ความเป็นธรรมกับคนที่เห็นต่างจากเรา
ครับ แสดงว่าทั้งเหลืองหรือแดงมีความมุ่งมั่นมีสิ่งที่ตัวเองอยากจะได้หรืออยากจะคิดว่าอะไรถูก จะต้องเอาให้ได้อย่างนั้นหรือเปล่า
ครับ ครับ ซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันสุดโต่งผมว่าในแง่นี้เนี่ย
อืม
คือมันต้องเปิดพื้นที่ถ้าเรามีหลักธรรมะเนี่ยเราต้องเปิดพื้นที่ให้ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับเราเราต้องฟังซึ่งกันและกัน
อืม
มันจะเห็นว่าแหมคน จำนวนมหาศาลผิดหมดโอ้โหมันเป็นไปได้ยังไงใช่ไหมฮะมันแล้วคนที่เรารู้จักเราก็รู้คนดีมีทั้งสองฝ่ายอยู่ในนั้นมีความหวังดีอยู่ในนั้น
ครับ ครับ อืม อาจารย์พิภพคิดว่าอาจารย์ประชาพูดอย่างนี้แฟร์ไหม
ภาวะสุดโต่งเนี่ย
ครับ
มักจะมีอยู่ในกระบวนการเคลื่อนไหว แต่ว่าผมเห็นด้วยกับประชาว่าความสุดโต่งใดๆต้องมีฐานของธรรมะอันนี้ถูกต้องแล้วผมไม่กังวลเลยถ้าการเคลื่อนไหวใดๆที่ไม่มีฐานของธรรมะเนี่ยมันจะหมดความหมายไปเอง
อืม
นะฮะแล้วสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่อยู่บนฐานของธรรมะเนี่ยมันจะกลับขึ้นมา
อืม
นี่ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติก็จะเป็นอย่างนี้เพราะว่า ถ้าเราไม่มีความเชื่อในเรื่องนี้เนี่ยเราจะมีชีวิตที่ไม่มีความสุขอยู่ในสถานการณ์ปัจจุบัน
ครับ
เราต้องเชื่อว่าใครที่ไม่อยู่บนฐานของธรรมะเนี่ย สุดท้าย การเคลื่อนไหวนั้นก็จะหมดความหมายไปเอง
อืม
นะฮะอันที่สองการเปิดพื้นที่จุดอ่อนของสังคมไทยก็คือว่า เราไม่เปิดพื้นที่ให้มากพอว่าไปแล้วไม่ว่าเหลืองหรือแดงเนี่ยมีพื้นที่เฉพาะเท่านั้นเอง ไม่ได้มีพื้นที่ควบคุมสังคมไทยทั้งหมดแต่ปัญหาก็คือพื้นที่ที่ว่างอยู่ตรงนั้นเนี่ย
อืม
มันไม่ถูก คนที่อาจจะอ้างตัวว่าเป็นกลางก็แล้วกัน
อืม
ไม่รู้จักใช้พื้นที่นั้นออกมา ในการที่จะ
คือพื้นที่ที่ของอาจารย์พิภพไม่ใช่หมายถึงพื้นที่ดินแต่หมายถึงจ
ไม่ใช่พื้นที่ดีพื้นที่ในการสื่อสาธารณะเนี่ยมันมากเหลือเกิน
ำครับ
นะแล้วว่าไปแล้วเนี่ย ไม่ว่าเหลืองหรือแดง ก็ไม่สามารถจะใช้พื้นที่สื่อสาธารณะเนี่ยได้หมดนะนี่ประเด็นที่หนึ่งนะนี่ผม
อืม
ไว้ทั้งสองฝ่าย
ครับ ครับ
นะเพราะว่าเวลาการเคลื่อนไหวนี่แน่นอนในกระบวนการเคลื่อนไหวมันจะมีทั้งคนสุดโต่งมีทั้งคนที่ไม่สุดโต่ง
ครับ
มีทั้งคนที่อาจจะพูดที่เกินเลยไปและมีคนที่พูดไม่เกินเลยไป
ครับ
นะแต่สุดท้ายเนี่ยผมยังเชื่อ ถ้าเท่าที่ผมรู้จักมวลชนพันธมิตรเขาจำแนกแยกแยะได้
อืม อืม
นะฮะถ้าประชามีโอกาสไปได้สัมผัสกับคนพวกนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าเขาจำแนกแยกแยะได้แม้แต่ในมวลชนเสื้อแดง ก็มีที่จำแนกแยกแยะ ในการนำเสนอของ เวทีได้แต่แน่นอนจุดอ่อนของคนก็คือมักจะฟังประเด็นที่เป็นประเด็นสุดโต่ง
และเป็นประเด็นที่ตัวเองเนี่ยฟังแล้วชอบฟังอยากฟัง
ชอบฟัง
ไม่ฟังในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากฟัง
ใช่ใช่แล้วพอเป็นประเด็นซึ่งเป็นเหตุเป็นผลเนี่ยมักจะถูกละเลยแต่ก็จะมีคนจำนวนหนึ่งที่ฟัง
อืม อืม
นี่ประเด็นที่หนึ่งสองพื้นที่สาธารณะในทางสื่อโดยสื่อสมัยใหม่เนี่ย มันมีช่องทางเยอะแยะมากประเด็นที่จะต้องถามก็คือ นักวิชาการที่เป็นกลางหรือคนที่เป็นกลางเนี่ยผมคิดว่ายังไม่มีความกล้าพอที่จะมาสร้างพื้นที่
อืม
สาธารณะตรงนี้
อืม
ถ้ามีความกล้าพอที่จะมาสร้างพื้นที่สาธารณะตรงนี้เนี่ยมันจะช่วย สร้างสมดุล
ครับ
ในการนำเสนอแต่ กระนั้นก็ตามผมไม่หมดหวังคนในสังคมไทยผมคิดว่าพื้นฐานทางพุทธศาสนา
ครับ
ในสังคมไทยเนี่ยมีอยู่พอสมควร
ครับ
และสุดท้ายพื้นฐานเนี่ยที่มันอยู่ในคนในสังคมไทยเนี่ยมันจะเป็นตัวตัดสิน
ครับ
ว่าเขาจะคิดอะไรและไม่คิดอะไร
เห็นอาจารย์ประชาขยับเมื่อสักครู่
คือพื้นที่เสรีภาพที่เรามีอยู่ตอนนี้เนี่ย ถ้าใช้ไม่ดีเนี่ย
อืม
มันจะเหวี่ยงไปอีกฝ่ายหนึ่งได้ง่ายๆผมดูประวัติศาสตร์ ประเทศอังกฤษเนี่ยนะ
อืม
ก่อนที่มาร์กาเร็ต แทชเชอร์จะขึ้นมาเนี่ย คือขบวนการกรรมกรเนี่ย ผ่านพรรคแรงงานแล้วก็ผ่านสหภาพแรงงานเนี่ยเข้มแข็งมาก
อืม
แล้วเข้มแข็งถึงจุดนึงมันใช้อำนาจมากเกินไป
อืม
คนเบื่อครับมันประท้วงเดี๋ยวประท้วงเดี๋ยวประท้วงเดี๋ยวประท้วงเพราะฉะนั้นพอสังคมแบบนี้แม้แต่สังคมเขาเนี่ยจะ เสถียรกว่าของเรา
อืม
นะฮะโดยกลไกโดยเหตุปัจจัยทางประวัติศาสตร์หลายอย่างเนี่ยเสถียรของเราเนี่ย
ครับ
เขายังเกิดแทชเชอร์ขึ้นมาเป็น10 ปี
อืม
นะฮะแล้วการที่แทชเชอร์ขึ้นมานี่ก็ทุบขบวนการกรรมกรเละไปเลย
อืม
สร้างมาเป็น100 ปีแต่ถูกทุบช่วง10 กว่าปีนั้นเนี่ยยังไม่ฟื้นเลยครับตอนนี้
เพราะมันสุดโต่งเกินไป
ครับมันสุดโต่งเกินไปครับเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะ พูดว่าคือทั้งเสื้อเหลืองเสื้อแดงเนี่ยผมว่าใช้เสรีภาพ แล้วก็ ระวังมีสติผมว่าต้องมีสติมาก
คือตอนนี้มองว่าสุดโต่งแล้วหรือยัง
คือผ่านมาอย่างภาพที่ผมเห็นเนี่ยนะ
ทั้งเหลืองทั้งแดง ครับ
คือมันมีเหตุปัจจัยนะพี่อย่างกรณีที่ต้องยึดสนามบินเนี่ย
อืม
ผมเข้าใจมีเหตุปัจจัยหลายเรื่องเป็นยุทธศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรือว่าภาพที่เสื้อแดงเข้าไป ล้อมช่วงที่กำลังประชุมระหว่างประเทศแล้วแขกต่างประเทศต้องหนีทางเครื่องบินอะไรเงี้ยภาพแบบนี้ผมว่าสำหรับผมมันสุดโต่งเกินไปแล้วเนี่ยคือการเชื้อเชิญเผด็จการเชื้อเชิญอำนาจนิยมเข้ามาครอบงำแล้วทำลายพื้นที่
อืม
เสรีภาพที่เราเคยสร้างกันมาเป็น10 ปี
ผมไม่ค่อยกังวลเรื่องนี้แต่ไม่ใช่บอกว่าอยากชอบที่จะให้เกิด ในเรื่องความสุดโต่ง
สุดโต่ง อืม
ผมคิดว่ามันเป็นอาการของมนุษยชาติ ที่เมื่อมีปัญหาที่ประชาใช้คำว่ามีอาการป่วยไข้
อืม
เมื่อมีอาการป่วยไข้มากเนี่ยมักจะมีภาวะการแก้ไขอาการป่วยไข้เนี่ย ไปในทางสุดโต่งเนี่ยได้ง่ายแต่สุดท้ายในทางประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเนี่ยมันจะกลับมานะมันจะกลับมาเพียงแต่ว่าเวลามันพอไหม
อืม ครับ
ถ้าเราเปรียบเทียบกับประเทศอังกฤษเนี่ยเขาใช้เวลาไม่น้อยกว่า300 ปี 400-500 ปีนานมากพอสมควรแต่ผมไม่ได้หมายความว่าประเทศไทยต้องไปใช้เวลาขนาดนั้น
ผมฟังอาจารย์ประชา
หรือจะต้องเสียหายขนาดนั้น
เนี่ยเกรงว่ามันจะเหมือนลูกตุ้ม ถ้ามันแกว่งไปไกลเนี่ยเวลามันตีกลับเนี่ยมันจะตีกลับมาไกลอีกด้านหนึ่งหรือเปล่า
คือสมมติฐานมันจะถ้าผมไม่ผิดนะเพราะมันจะผิดนะพี่สมมติฐานที่เราจะต่างกันเนี่ยตรงที่เชื่อในเรื่องของว่า เวลาและประวัติศาสตร์มันจะแก้ไขตัวมันเอง
อืม
อันนี้ผมว่า ความรู้ ทางสังคมศาสตร์เนี่ยจะต่างจากความรู้ทางเครื่องยนต์กลไก ถ้าเราทำลายพื้นที่ประชาธิปไตยเนี่ยพื้นที่เสรีภาพไม่แน่ครับว่ามันจะกลับมาเร็ว
อืม
เพราะว่า มันไม่เหมือนกับพื้นที่หรือความรู้แบบที่เราสร้างเทคโนโลยีต่างๆไอ้อย่างเงี้ยมันต่อยอดได้แต่ความรู้แบบประชาธิปไตยนี้มันต่อยอดไม่ได้ครับมันอยู่ในจิตสำนึกของคนนี่ความรู้คนละแบบครับ
ประเด็นหนึ่งที่ผมรู้สึกก็คือว่าเราใช้วาทกรรมว่าอารยะขัดขืน คำนี้ พอตีความให้มันเกินเลยมันก็สุดโต่งได้เหมือนกันว่าเราขัดขืนอย่างเป็นผู้มีอารยะแต่แค่ไหนไม่รู้แต่ว่า มันเหมือนกับปลอบประโลมให้เราขัดขืนได้ทำผิดได้แล้วมันก็เลยจะนำไปสู่ความสุดโต่งเนี่ยจะประชาเห็นอย่างไรประเด็นนี้
คือ เราจะวัดว่ามันสุดโต่งไม่สุดโต่งเนี่ยผมว่าดูว่าขบวนการนั้นเนี่ย ใช้สัจจะหรือใช้กลอุบาย ในการนำมวลชนประการแรก 2 ขบวนการนั้นเนี่ยปลุกเร้าส่วนที่เป็นกุศลหรืออกุศลในหมู่มวลชน เพราะถ้าคุณปลุกความเกลียดขึ้นมาเนี่ยแม้แต่เกลียดประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเพราะว่านี่นำไปสู่การ ความบาดแผลและกรรมของสังคมซึ่งจะแก้ยากมาก
ทำอย่างไรที่จะให้ชุมชนนั้นเป็นหน่วยอันสำคัญในการที่จะช่วยตัวเขา
ครับ ครับแล้วนี่เป็นสังคมพลเมืองดั้งเดิมของเราซึ่งผมว่าเป็นสถาบันที่สำคัญมากและเป็นสถาบันที่ทันสมัยที่สุดสำหรับผม
ถ้าจะให้อาจารย์ประชาแนะนำการเมืองแบบร้อนในประเทศไทยขณะนี้จะแนะนำว่าอย่างไร อาจารย์พิภพครับ การเมืองพลเมืองแบบเย็นเนี่ยเห็นด้วยกับ อาจารย์ประชาไหม อันนี้การเมืองภาคพลเมืองที่เราพูดกันเนี่ยเป็นการเมืองอาจารย์พิภพเคยคุยกับผมว่าเป็นการเมืองแบบร้อน ใช่ไหมครับแบบร้อนมันมีประเด็นมันมีความขัดแย้งมีการเผชิญหน้าแบบร้อน ถ้าจะให้อาจารย์ประชาแนะนำการเมืองแบบร้อนในประเทศไทยขณะนี้จะแนะนำว่าอย่างไร
คือผมพูดจริงผมมีบางอาจในเรื่องแนะนำแต่ผมเพียงแต่ผมอยากจะบอกว่าเวลาพูดถึงการเมืองภาคประชาชนเนี่ยมันมีมากกว่าการเมืองแบบร้อน แล้ว ผมอยากจะพูดฝากไปถึง พี่น้องในกระบวนการ พัฒนาโครงการ NGO ทั้งหลายเนี่ยครับว่า งานที่สำคัญกว่าคืองานเย็นงานสร้างจากพื้นฐาน ผมว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลายสิบปีเนี่ยกระบวนการ NGO เนี่ยได้มีช่วยสังคมไทยอย่างมหาศาลในเรื่องของการทำให้สถาบันพลเมืองดั้งเดิมของเราคือหมู่บ้านเนี่ยเข้มแข็งขึ้นมา เราใช้เวลาเป็น10 ปีนะครับ แต่เรามาเสียศูนย์ช่วงที่ทักษิณขึ้นมามีอำนาจ เพราะว่า มีหลายฝ่ายที่อยู่ในกระบวนการทักษิณเนี่ยลงมาหาเราแล้วบอกว่าตอนนี้เราได้อำนาจแล้วมาร่วมกับเราดีกว่าผมว่าเราเขวกันพักหนึ่งแล้วก้าวไปใกล้ชิดรัฐเกินไป ผมว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย การเมืองภาคพลเมืองฝ่ายเย็นฝ่ายที่คอยคานอำนาจคอยเตือนสติรัฐเนี่ย จะต้องมีอยู่อย่างยั่งยืนแล้วก็อยู่นอกรัฐเนี่ยอย่างถาวร
ขอรูปธรรมหน่อยได้ไหมครับว่าการเมืองภาคประชาชนแบบเย็นเนี่ยมันคืออะไร
ยังงานที่ลงไปช่วยให้ชาวบ้านเป็นตัวของตัวเองช่วยให้หมู่บ้านนี้เข้มแข็งขึ้นมามีเยอะนะฮะงานที่อินแปงที่สกลนครงานที่ไม้เรียงที่นครศรีธรรมราชมีหลายแห่งฮะ
หมายความว่าชาวบ้านเขาจะเข้ามาร่วมรวมกลุ่มกันหรือมาร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาที่เขาประสบอยู่และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
ครับคือ การรับความคิดแบบฝรั่งเข้ามาเนี่ยทำลายหมู่บ้าน การพัฒนาในรอบ50 ปีที่ผ่านนี้ทำลายหมู่บ้าน
คือมันแตกเป็นตัวใครตัวมันอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับแล้วก็เห็น